สวัสดีครับ คุณผู้ชม คุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมภูริฟิล์ม ธรรมะหนึ่งนาทีคลิปนี้นะครับ เสนอตอน น้ำตาที่เคยไหล น้ำนมที่เคยดื่ม เลือดที่เคยสูญเสีย มากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ครับ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า น้ำตาที่เราเคยหลั่งไหล น้ำนมที่เราเคยดื่ม เลือดที่เคยสูญเสีย เปรียบกับน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่แล้วไม่มากกว่าเลย ด้วยเหตุว่าสังสารวัฏนั้นกำหนดที่สุดเบื้องต้นไม่ได้ เบื้องปลายไม่ได้ เบื้องต้นไม่ได้ เบื้องปลายไม่ได้ เมื่อเหล่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูก ท่องเที่ยวไปมาอยู่เพียงพอหรือยัง ที่เราทั้งหลายจะบอกตนเองว่า ด้วยเหตุเพียงเท่านั้นก็พอแล้ว เพื่อจะเบื่อหน่ายในสังขารทั้งหลาย พอแล้วที่จะคลายกำหนัด พอแล้วเพื่อจะหลุดพ้นจากสังขารทั้งปวงนี้ พึ่งตนพึ่งธรรม นำชีวิตออกจากทุกข์ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดทำคลิปนี้ และรับชมคลิปนี้สาธุครับ